อีตรงนี้ดำนะอีตรงนี้เหี่ยวนะว่าอามาเนี่ยผมบอกโอ้โหพี่แต้ม ถ้าจะให้แจ๋วนะซื้อสีโป้รถยนต์แม่เลยเออมาเนี่ยเกียงปับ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 มาปื๊ดไปนะครับเอาให้เนียนเลยนะครับมาเนี่ยเล่าเรื่องโหดๆในนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวมันบล็อกนะฮะต้องเล่าแบบเป็นผู้ดีหน่อยต้องเรียนแบบท่านแต้มเออสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเออวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้นะ ต้องไปสไตล์ท่านแต้มหน่อยนะครับมาเนี่ย ท่านหานพลเนี่ยโอ้โหเป็นเต่าเลยครับเอาไม้แหย่ปากยังไม่พูดเลยนะครับ วันก็ไปนั่งกินกาแฟ นั่งกินกาแฟ แปลกที่บ้านกินไม่ได้นะครับ จะต้องไปนั่งกินกาแฟที่ห้างนั่งกินกาแฟก็มือกำปืนพกมีดด้วยอะไรด้วยผมบอกเออพี่หานนี่โรคจิตหรือเปล่าวะเออมานั่งล่อเป้า คือเขาอย่างนี้ครับ พี่หานพลเนี่ย เขาเกิดความรู้สึกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ Terminal One เหมือนโคราช เวลาจะไปนั่งกินกาแฟพกปืนพกแม็กอะไรไปเต็มเลยกะไปไปดวลกับเขานะครับ <laughs> เออ ครับ อ่าคนดีสี่พันกว่า ท่านแต้มเขามาดอย่างนั้นจริงๆผมไปตาม YouTube เขา อ่าท่านแต้มท่านเปิด YouTube เองนะครับชื่อวิชัยสัง วิชัยสังประภัยนะครับ โอ๊ก วี ไอ พี ไปเปิดให้นะ แต่ว่าสไตล์ สูตรผมนี่มีตัวเดียวใช้ได้สิบปีอะฮะ แต่สูตรพี่แต้มมีเป็นร้อยตัวนะครับมาเนี่ย คือผมมอง ไม่ได้แซวพี่แต้มนะ ผมมองพี่แต้มเนี่ยเหมือนนักร้องสมัยก่อนนะ คือจะขึ้นงานหนึ่งก็ต้องเหมือนผู้หญิงใส่ชุดราตรีอะใส่ซ้ำไม่ได้นะจะไปงานนี้ก็สูตรตัวนี้ไปงานนี้ก็สูตรตัวนี้นะครับท่านมีสูตรเยอะนะนะครับ สงสัยไปได้เมียร้านตัดสูทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาเนี่ยนะหรือเป็นเจ้าของกิจการตัดสูทก็ไม่รู้นะครับ ท่านหานพลเนี่ยนั่งคู่กับผมได้แบบพี่ไก่อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าจะให้ท่านพูดท่านไม่ค่อยถนัดพูดนะฮะมา โอ้ท่านแต้มจริงๆครับสูตรท่านเยอะ ผมเห็นใส่ออกรายการไม่เคยซ้ำกันเลย แล้วเฉพาะในรถเนี่ยก็แขวนอยู่ห้าตัวมั้ง คือหมายความว่าออกรายการนี้กลับมาปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวมายืนสัมภาษณ์ตรงนี้ก็อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวไปแต่รายการอื่นก็ต่ออีกสูตรแต่ของเรวัตเนี่ยตัวเดียวหาแดกแม่นทุกงานนะฮะมา ก็มีแค่นั้นแหละครับมาเนี่ยถ้าส่งซักก็ไปใส่คอตั้งๆหน่อยอะไรหน่อยเมื่อก่อนมีสูตรตัวเก่งใช้มานานแล้ว ดันไป ไปวันพกปืนนะตรงเนี้ยเนี่ย
ข้าวหลาม
เอ่อพกข้าวหลามเนี่ย
ข้าวหลาม
เออ เสือกดึงขาดเลยตะปูดึงขาดเลยนะครับ ขาดเลยเลยต้องถอดสูตรแล้วก็ที่คุณพุทธเอาไปแซวออกรายการนะฮะมา เล่นเอางอนคุณพุทธไปพักเนี่ย ตอนนี้ดีกันแล้ว
ลงเชียนมาดูเลย
ไม่ใช่ฮะไม่ได้เชียร์น้องปองอ่ะน้องปองอัญชลีเขาบอกพี่มันน้องน้องหนูมา ครับ ไม่ไม่ได้นั่นนะฮะมา ท่านแต้มหล่อครับคือ ท่านแต้มนี่เขาโอ้โหคนละเกรดกับผมครับท่านแต้มเขาเกรดสูงกว่าผมมีช่างแต่งตัวประจำด้วยนะครับมาเนี่ยอีตรงไหนดำก็แปะนะครับมาเนี่ยนะตรงไหนดำก็แปะนะครับอีตรงนี้ มันไม่เนียนก็นั่นของผมนี่ชีวิตนี้ไม่เคยทาครีมอะไรเลยนะครับไม่เคยทำอะไรเลยนะครับท่านแต้มนี่เขาจะมีช่างประจำตัวแปะงี้หน่อยอีตรงนี้ดำนะอีตรงนี้เหี่ยวนะว่าอามาเนี่ยผมบอกโอ้โหพี่แต้ม ถ้าจะให้แจ๋วนะซื้อสีโป้รถยนต์แม่เลยเออมาเนี่ยเกียงปับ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 มาปื๊ดไปนะครับเอาให้เนียนเลยนะครับมาเนี่ยเขาต้องมีสเปรย์นั่นผมนะครับต้องมีน้ำหอมด้วยอะไรด้วยนะ ไฮโซเขาไฮโซเขาไฮโซนะครับ แต้มเขาหล่อฮะ ใช่ครับ คืออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสมมติเนี่ยเนี่ย ดำๆอย่างเงี้ยพี่แต้มมีไม่ได้นะ ช่างเขาต้องเอาไอ้อะไรเขาเรียกรองพื้นมาแปะแปะอย่างเงี้ยนะฮะมา ทาแล้วก็ต้องเอาไอ้เป็นฝุ่นฝุ่นมาปัด ปัดปัดปัดให้เนียนนะฮะมา ของผมนี่ช่างห้ามทำไม่ต้อง ไม่ต้องทำนะครับอีตรงไหนมันไม่นั่นเนี่ย ก็เหมือนเราไปเจอผู้หญิงสวยๆนะโอ้โหสวยมากเลย พอล้างหน้ามาหงายท้องไปอีห่าคนละคนหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับพี่แต้มก็ระวังนะครับมาเนี่ยพอล้างหน้ากลับบ้านแล้วก็บอกเอ๊ะใช่ลุงแต้มหรือเปล่าเนี่ยนะ เอาแบบเดิมๆดีกว่าว่าธรรมชาตินะ กิจการเขาเยอะพี่แต้มฐานะดีครับรีสอร์ทก็มี ไอ้นวดสปาก็มีนะครับ กิจการเยอะเขารวยอ่ะเขารวยอ่ะแถมตอนนี้เป็นพิธีกรด้วยอะไรด้วยอ่ะ คือ เป็นครูบาอาจารย์ท่านแต้มนะ ที่จริงท่านแต้มเนี่ยเป็นแบบของผมเนี่ยครับพวกนักมวยคาดเชือก นักวิสามัญนักสืบ นักสอบสวนแต่ตอนนี้มาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็น ครูบาอาจารย์นะฮะ ก็เลย เลยต้องวางมากอะผมดูแล้วมันดัดจริตยังไงไม่รู้นะมา ไม่เป็นตัวตนของตนเองนะครับพี่แต้มนี่คือสไตล์แบบผมเนี่ยครับ แต่เปลี่ยนมากแล้วก็เมื่อก่อนมึงกับกูก็นุ่งผ้าขาวม้าทำไร่อ้อยกันอยู่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยแต่ตอนนี้มาใส่สูทเหมือนไอ้สายันเนี่ยเหมือนสายันสัญญาเนี่ยพอเป็นนักร้องขึ้นเวทีแล้วเนี่ยแม่ใส่เสื้อเพชรเต็มตัวหมด
มือพระนคร
ฮะ พี่แต้มเขา ใช่ใช่ ผมก็บอกพี่แต้มเนี่ย ฮะ เขารอโอ้โห ถ้ายิ่งสมัยพี่แต้มหนุ่มๆนี่ขายตัวได้เลยนะ มาเนี่ยรอนะครับเหมือนกับไอ้ไอ้เด็กที่มันไปดิ้นขายตัวเวลาเนี้ยผู้ชายนะ พี่แต้มรออย่างนั้นเลยสมัยหนุ่มๆนะฮะ ครับ เขาเนี้ยพี่แต้มเนี่ยโอ้ยพี่แต้มนี่เครือข่ายเขาใหญ่ ไม่ว่าฮ่องกงมาเก๊า คือพวกสายนักเลงนักเลงเนี่ยพี่แต้มจะจะกว้างนะฮะกว้าง เหมือนกับคดีนางฟ้าอะไรที่ว่านางฟ้าที่มาด่า ด่าออกสื่ออะไรเนี่ยนะ อีหนูนั่นมันไม่รู้ชะตาชีวิตเลย แค่พี่แต้มยกโทรศัพท์เนี่ยมันก็ตกตึกตายแล้ว เข้าใจไหมฮะ นี่เขาเรียกว่าเครือข่าย เครือข่ายเนี่ยมันมีทั่วโลก เขามาประเทศเราเขาก็พึ่งบริการเรา จะไปประเทศเขา เราก็ บอกเขาได้เรียกใช้เขาได้ ไอ้ผู้มีอิทธิพลมาเฟีย อย่างเงี้ยมีทุกประเทศ แต่นี้เด็กเขาไม่รู้เรื่องนะผมมองว่าเป็นเด็กเป็นผู้หญิงด้วยอะไรด้วยชีวิตเขาก็ลำบากไปทำมาหากินต่างประเทศก็มาปากดีด่าแจ้วแจ้วแจ้วคิดว่ามึงจับกูไม่ได้แล้วกูอยู่ฮ่องกงโธ่อีหนูเอ้ยแค่เขายกโทรศัพท์บอกว่าสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะ หนูก็อาจจะทำความสะอาดแล้วตกตึกมาก็ได้ หนูไม่ได้รู้ชะตาชีวิตเลยแต่ผมไม่ได้ไปถือโกรธหนูหรอกคนสำนึกผิดก็ผมเป็นคนให้อภัยคนนะฮะอโหสิคน เพราะนั้นอย่าไปเก่งไม่ว่าคุณจะอยู่อเมริกาออสเตรเลีย ผม มีคนหนึ่งหนีไปอยู่นิวซีแลนด์ ทางนั้นเนี่ยเขามาขอความร่วมมือผม นะครับ ตอนนั้นผมเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ผมก็เลยบอกว่าคุณไม่ต้องมาทำพิธี เอาของมาฝากผมมาเยี่ยมคารวะผมขอความร่วมมือผมช่วยงานคุณเต็มที่คุณเป็นเจ้าของประเทศคุณให้มันมีความสุขอยู่ได้อย่างไร เขาบอกมันต้องประสาน กระทรวงการต่างประเทศให้ประสานไปที่รัฐบาลนิวซีแลนด์ ผ่านบอกไม่ต้อง เอาแบบพี่ๆน้องๆแบบ my friend ได้เปล่าวะ คุณมีญาติพี่น้องกี่คนคุณไปหน้าบ้านมันน่ะ ไม่ต้องทำอะไรไปยืนจ้องหน้ามันมึงไปสักยี่สิบคนน่ะนะ และมึงเป็นคนไทยที่พลัดถิ่นไปอยู่ที่นั่นน่ะและเจ้าถิ่นเนี่ย คุณเอาไม้เบสบอลไปคนละอัน คุณไปเลยเจ็ดแปดคน ไปยืนหน้าบ้านมันก็เอาไม้เบสบอลเดาะใส่กันปิ้งปิ้ง ตำรวจก็ไม่จับคุณเพราะคุณจะไปเล่นเบสบอล คุณรอรถบัสมารับอ่ะ ไอ้บ้านนี่ไม่กล้าออกบ้าน แล้วคุณก็เข้าไปพูดกับมันว่าคุณมาอาศัยประเทศนิวซีแลนด์อยู่นะอย่าทำให้ประเทศผมเดือดร้อน ถ้าประเทศผมเดือดร้อนคุณก็อยู่ไม่ได้ ก็เห็นมันเงียบไปนี่ ไม่ต้องประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศ นะครับ ผมอยู่ประเทศไทยผมก็ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เขา สวัสดีครับผมชื่อเรวัช กลิ่นเกษรนะครับ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกได้เหี้ยมากนะครับ พ่อแม่มันก็ย้ายบ้าน มันจะไปเหนือเราได้อย่างไร คนเรามันต้องมีพ่อมีแม่ไม่ได้เกิดจากรูกระบอก นะครับไอ้นั่นไปก็ไปทำงานแต่มีเวลามันก็พิมพ์คอมแชทด่าหมิ่น สถาบันด่าไปเรื่อย และผมเป็นผู้จัดการสันติบาลผมต้องรับผิดชอบอ่ะ ผมจะจัดการยังไง นะครับ มีสมัยหนึ่งหนีไปอยู่เขมร ตัวผู้กำกับสันติบาลที่รับผิดชอบพื้นที่รายงานผมบอกอย่ามารายงานกูไม่ชอบให้รายงานอย่างนี้ มันหนีไปอยู่ไหน มึงไปกอดคอแล้ววิดีโอคอลมาหากูได้ไหม มันไปได้มึงก็ไปได้ผมก็ให้เงินไปมีงบราชการรับมึงไป มึงเอาเฮี้ยๆไปก็ได้ ไปสักสิบคนเดี๋ยวค่าใช้จ่ายออกให้ ไปไม่ต้องมีอาวุธยุทธภัณฑ์อะไรอ่ะ มีมีดทำครัวไปอันเดียวจับไม้ได้สักศอกหนึ่งก็ไปเสี้ยมปลายแหลมๆก็ ถือค้อนไปคนละอันก็ได้ ตีให้ปากบิดไปเลยมา เงียบก็หนีจากเขมรไปนิวซีแลนด์ ก็ตามอย่างเงี้ยมึงไปฝรั่งเศสกูก็ไปฝรั่งเศสก็มึงเล่นกับกูดิมึงไปได้กูก็ไปได้อะมึงไม่ได้ปลอมตัวเป็น คนทันที่จะปลอมตัวเป็นไรไปกับพญาครุฑผมถึงจะตามไม่ได้ นะครับ ทำงานต้องให้ถึงลูกถึงคนอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เกษียณมาแล้วเป็นชาวบ้าน นะครับใครจะมาต่อยมึงกับกูไอ้ไก่ก็หันหลังชนกันนะนะเป็นลมใส่ด้วยกันนี่แหละมาเนี่ยนะ อย่าไปกลัว เราอย่าไปรังแกใครถ้าเราเป็นฝ่ายถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ